ผู้ประกอบการสายเขียวของอุดรธานีได้แสดงความคิดเห็นเรื่องเอากัญชากลับเข้าไปควบคุมไม่อยากให้เป็นเรื่องของเกมการเมือง ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจร้านจำหน่ายกัญชาบริเวณถนนอุดรดุษฎีพบว่ายังคงเปิดขายกันตามปกติหลังมีข่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนามประกาศให้กัญชากลับมาอยู่ภายใต้การควบคุมใช้ได้เฉพาะทางการแพทย์ห้ามจำหน่ายเสรี เจ้าของร้านให้ข้อมูลว่าเปิดร้านมานานกว่าหนึ่งปีลูกค้าส่วนใหญ่เป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติยอมรับว่าหากยกเลิกกัญชาเสรีจริงจะกระทบกับผู้ประกอบการรายย่อยโดยตรงพร้อมระบุว่าเห็นด้วยกับการควบคุมเยาวชนและการใช้ในทางที่ผิดแต่ไม่ควรถึงขั้นสั่งปิดร้านทั้งหมดหรือเปิดช่องให้เฉพาะรายใหญ่เท่านั้นเพราะจะกลายเป็นเกมการเมืองมากกว่าเรื่องสุขภาพ เจ้าของร้านยังชี้แจงต่อว่าการใช้กัญชาในปัจจุบันส่วนใหญ่เน้นไปในทางการแพทย์การบำบัดอาการปวดเรื้อรังการฟื้นฟูร่างกายและช่วยในการพักผ่อนไม่ใช่เพื่อสันทนาการล้วนๆ ทั้งนี้ผู้ประกอบการรายย่อยพร้อมให้ความร่วมมือในการควบคุมและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดหากรัฐกำหนดมาตรฐานร้านค้าและผู้ปลูกให้ชัดเจนก็จะเกิดประโยชน์กับทั้งผู้ใช้และระบบสาธารณสุขโดยรวมนะครับพร้อมฝากถึงรัฐบาลให้มองภาพรวมในเชิงเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการส่งออกมากกว่าการใช้กัญชาเป็นประเด็นการเมือง